นะครับดูพระอาทิตย์กำลังตกนะครับสวยนะครับเป็นวิวที่สวยมากนะครับนี่ คนกำลังมานะครับเนี่ยตอนนี้เวลา 17:20 น.นะครับคนกำลังมาเลยนะครับคนกำลังเยอะ โอ้ครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ บ้านน้ำดำนะครับอำเภอทุ่งยางแดงนะครับ ที่นี่เขาว่าน้ำขึ้นนะครับแล้วก็มีคนมาเที่ยวมีคนแม่ค้ามาขายนะครับเดี๋ยวผมก็เลยลองมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับก็ทุกคนนะครับเห็นไหมนะครับว่า น้ำนะครับเต็มเลยนะครับสองฝั่งข้างทางนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นทาง เข้านะครับเป็นที่ที่มาจอดรถกันนะครับดูนะครับเนี่ยซ้ายขวานะครับซึ่งปกติผมว่าไม่น่าจะมีน้ำนะครับผมว่าน่าจะเป็นทุ่งนามากกว่านะครับเนี่ย มีเด็กนักเรียนมาก็มีนะครับเนี่ยที่วัยรุ่นก็เยอะนะครับมาเที่ยวกันมาดูน้ำกันนะครับ ดูข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะ มีแม่ค้ามาขายนะครับเดี๋ยวผม จะพาไปดูนะครับว่า ขายอะไรมั่งนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับที่คนขายของมีของกินเสื้อผ้าก็มีนะครับเมื่อกี้ผมสังเกตเห็น แขวนอยู่นะครับเนี่ยของกินน้ำดื่มนะครับอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเราดู นี่โอ้โหปลากัดก็มีขายนะครับ <laughs> แม่ โอ้โหครับลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น นี่ ก็ปีละครั้งนะครับชาวบ้านก็หารายได้นะครับของกินนี่อะไรวะ ไอศกรีมไหมครับโอ้โหนี่ขนาดมาดูน้ำมันยังมีไอศกรีมขายเลยนะครับ <laughs> ดูน้ำนะครับนี่น้ำมาจากไหนไม่รู้นะครับ นี่ฝนไม่ตกทั้งวันเลยนะครับวันนี้เมื่อวานก็ไม่ตกนะครับวันที่ผมมาเนี่ยนะครับ นี่ขายลูกชิ้นไปถึงโง่เลยนะครับนี่ โอ้ นี่ของเล่นนะครับของเล่นเด็กก็มีขายนะครับเนี่ย มีหมดเลยนะครับเหมือนตลาดนัดเลยนะครับ <laughs> หมึกย่างสดก็มีครับนี่ไอศกรีมนะครับน่าจะเป็นไอศกรีม เป็นตลาดนัดเลยนะครับ โอ้ ก็เป็นรายได้ทางหนึ่งของชาวบ้านแถวนี้นะครับ แต่ผมว่าคนที่อื่นก็น่าจะมีมาขายนะครับไม่ใช่เฉพาะคน ที่นี่นะครับมันต้องมีเลยนะครับคนจากนอกพื้นที่มาขายนะครับ อ๋อที่เขามาดูคืออย่างนี้ครับอ๋อ คือ น้ำขึ้นบนถนนนะครับอ๋อแบบนี้นี่เองเดี๋ยวผมจะลองเดินไปนะครับก็ จะเดินไปเท่าที่ผมไปได้นะครับก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะลึกกว่านี้ไหมนะครับแต่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอ้ตรงนู้นมีคนเยอะเลยนะครับ ยังมีคนที่มา ไปเล่นน้ำนะครับดูมีเด็กๆมาเล่นน้ำก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ โอ้ผมมีวัยรุ่นมาจอด รถในน้ำด้วยนะครับ <laughs> คงมาเนาะรีแลกซ์กันนะครับอ๋อนี่ดูนะครับน้ำ นี่ซ้ายขวา ดูนะครับมัน ขึ้นมาบนถนน เยอะนะครับก็ น่าจะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับผมก็ไม่เคยมานะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับ
นี่นะครับทุกคนดูนะครับ ตรงนี้ปกติจะเป็นถนนนะครับถนนเนี่ยดู ตรงนี้มีแต่น้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับเป็นหลักกิโลไหมครับหลักกิโลหรือว่าหลักอะไรเขาเรียกครับนั่นนะสีขาว นี่ขาวดำครับที่อยู่ข้างถนนนะครับนั่นเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับนี่ นะครับ นี่ใช่ไหม ดู ผมให้ดูนะครับเนี่ย ขึ้นถึงเกือบจะถึงหัวเขานะครับ ก็ ตรงนู้นก็ไม่รู้ว่าลึกกว่าหรือเปล่านะครับแต่นู่น น้ำเต็มเลยนะครับ คนก็เยอะนะครับคนกำลังมานะครับเนี่ยตอนนี้เวลา 17:20 น.นะครับคนกำลังมาเลยนะครับคนกำลังเยอะ โอ้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม จะลองเดินไปอีกสักหน่อยนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นน้ำนะครับก็เลยใส่กางเกงยีนมานะครับ ก็ผมจะไปเท่าที่ไปได้นะครับถ้าน้ำลึกเกินผมก็ไม่ไปนะครับ <laughs> โหถ้ามันลึกกว่าเกินหัวเขานู่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับมีคนอยู่ 3-4 คน เนี่ย ถึงสะโพกเลยนะครับเขาเรียก นี่ นี่นะครับน่าจะลึกอยู่ตรงนั้น โอ้ตรงนี้จะมีศาลาด้วยนะครับเนี่ยศาลา เอยังวะ <laughs> โอ้โหมี โอ้เปียกละ กางเกงผมเริ่มเปียกแล้วนะครับนี่นะครับ ถึงนี่หัวเข่าแล้วนะครับ นี่ทางไปไหนผมก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่เคยมาทางนี้นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ดูสองฝั่งข้างทางนะครับ นี่โอ้ยโอ้ยเปียกมาแล้ว นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ 17:45 น.แล้วนะครับ ดูพระอาทิตย์กำลังตกนะครับสวยนะครับเป็นวิวที่สวยมากนะครับนี่ อ๋อ เป็นศาลานะครับ นี่ผมเปียกมาแล้วนะครับเนี่ย นี่มัน เลยหัวเข่ามาแล้วนะครับเนี่ยเปียกมาแล้วไม่เป็นไรครับช่างครับ นี่นะครับ โอ้ ตอนนี้จะ 16 นาฬิกาแล้วนะครับแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับดูผมให้ดูนะครับนู่น นี่มันแต่ว่าตรงนู้นยังมีอีกเยอะนะครับวัยรุ่น มีเอามอเตอร์ไซค์มาล้างก็มีนะครับ
อะไรที่นี่ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จากกันไปเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย